ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เดือดยก2นะครับเพื่อไทยก้าวไกลประท้วงวุ่นบอกไอ้หนูนั่งลงหมออ๋องแจงบุกทำเนียบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากการประชุมสภาที่ผ่านมาก็มีประเด็นนะครับที่เรื่องของหมออ๋องนะครับ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดานะครับเป็นรองประธานสภาคนที่1เนี่ยได้มีการไปที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อทวงถามร่างกฎหมายนะครับที่ยังค้างคาอยู่นะครับที่ยื่นไปแล้วมากกว่า6เดือนเนี่ยยังค้างคาอยู่ทั้งหมด31ฉบับนะครับทางหมออ๋องก็มีการติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อขอข้อมูลว่าเอ๊ะมันติดปัญหาอะไรยังไงและไม่ได้รับคำตอบซึ่งแน่นอนครับหมออ๋องก็เลยบอกว่าอยากจะขอเข้าไปพบอยากจะขอเข้าไปพูดคุยก็ทำหนังสือชี้แจงออกไปแล้วก็ทำการไปพบไปพูดคุยซึ่งแน่นอนครับการกระทำแบบนี้ตั้งแต่นะครับเป็นรัฐบาลมาตั้งแต่นะครับมีนะครับการเลือกตั้งมาอะไรมาทั้งหมดเนี่ยไม่เคยมีใครทำแบบนี้ต้องยอมรับแต่การที่ทำแบบนี้มันไม่ใช่ว่าไม่เป็นผลดีมันเป็นผลดีต่อประเทศชาติเป็นผลดีต่อประชาชนและเป็นผลดีต่อสังคมทำให้ประชาชนหลายๆคนได้รู้ว่าเอ้ยมันมีขบวนการของการดองกฎหมายมันมีขบวนการของการที่ไม่ยอมเซ็นร่างของกฎหมายซึ่งแน่นอนครับการคำว่าเซ็น นะครับที่ยื่นไปให้นายกเนี่ยเพราะมันเป็นนะครับร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินต้องให้นายกเนี่ยเป็นคนเซ็นรับรองเพื่อจะนำเข้าสู่สภาไม่ได้ให้นายกเซ็นเพื่อออกเป็นกฎหมายหรือออกเป็นร่างกฎหมายไม่ใช่นะครับต้องเป็นการเซ็นเพื่อจะเอาเข้าไปพิจารณาในสภาซึ่งแน่นอนครับว่าการพิจารณาในสภาก็ต้องพิจารณาอีกวาระ1วาระ2วาระ3ฝ่าจะออกมาเป็นกฎหมายไม่ใช่ว่าจะออกมาเลยจากที่นายกเซ็นทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยไม่ใช่บอกว่าที่วันนี้นายกไม่เซ็นเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเงินเรื่องของทองมันไม่สามารถจะเซ็นได้อะไรได้เซ็นเพื่อเอาไปพิจารณาและถ้าวันนี้นะครับเมื่อส่งมาแล้วสมมุตินะครับเป็นส่งมาแล้วนะนายกไม่เห็นด้วยเซ็นมาว่าไม่เห็นด้วยก็ได้ส่งกลับไปให้กับผู้ที่ร่างกฎหมายเนี่ยไปทบทวนในการร่างใหม่นะครับเพื่อให้มันดีขึ้นเพราะว่าการร่างกฎหมายก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นประโยชน์ของประชาชนเป็นประโยชน์ของสังคมเพราะฉะนั้นการที่เอากฎหมายเอามาดองไว้เฉยๆแล้วไม่เซ็นนะครับไม่ว่าจะเซ็นอนุมัติหรือไม่อนุมัติเนี่ยมันคือการทำให้กฎหมายนั้นล่าช้าและไม่ได้ออกไปซึ่งแน่นอนครับว่าหมออ๋องนะครับเป็นรองประธานสภาคนที่1เนี่ยครับไปติดตามถึงเรื่องนี้นะครับไปติดตามถึงเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนครับว่าก็ต้องถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเมื่อก่อนนี้ไม่มีคนทำก็เมื่อก่อนเนี่ยนะครับประธานสภารองประธานสภาเนี่ยเป็นพวกของฝ่ายบริหารก็คือเป็นนะครับ ของฝ่ายรัฐบาลนะครับก็คือเป็นพวกของฝ่ายบริหารเมื่อเป็นพวกของฝ่ายบริหารปุ๊บก็พวกเดียวกันนะครับก็ไม่คิดจะตามไม่คิดอะไรบางคนนะครับผมบอกว่าเป็นสสมีความภาคภูมิใจมากเลยครับตัวเองนะครับยื่นกฎหมายไป2ปีนะครับตัวเองก็พอไปยื่นเสร็จปุ๊บแทนที่ไปเป็นกฎหมายของตัวเองเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแทนที่จะรีบตามเปล่าครับไปนั่งรอกินเงินเดือนนะครับแล้ว2ปีนะครับถึงได้ส่งกลับมาแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจเลยว่าตัวเองนั่งรอกฎหมายถึง2ปีนะครับคำถามคือทำไมคุณถึงไม่ตามนะครับจริงๆแล้วคุณต้องตามนะครับประมาณ3เดือน6เดือนต้องตามดีครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาอยู่ตรงไหนถูกต้องไหมอันนี้คือการทำงานเพื่อให้ประโยชน์กับประเทศชาติกับประชาชนเพราะการที่เอาร่างกฎหมายเอาไปดองเอาไปกองไว้มันเกิดประโยชน์อะไรกับประชาชนบ้าง มันเกิดประโยชน์อะไรกับสังคมบ้างมันเกิดประโยชน์อะไรกับต่อประเทศชาติบ้างไม่ได้เกิดเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับก็มีเรื่องนะครับก็มีการถกเถียงกันถึงเรื่องนี้นะครับมีการใช้คำว่าไอ้หนูกลางสภาก็คือมีการเรียกนะครับ ก็คือว่านะครับมีคนของพรรคเพื่อไทยขึ้นมานะครับขึ้นมาอภิปรายเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีคนของฝ่ายค้านนะครับก็คือเป็นสสของพรรคก้าวไกลลุกขึ้นมานะเพื่อจะทำการคัดค้านแน่นอนครับว่าคนของพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่อายุมากกว่านะครับก็เรียกว่าไอ้หนูแต่คำว่าไอ้หนูเนี่ยนะครับถ้ามีการเรียกกันธรรมดาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรครับแต่วันนี้อยู่ในสภาใช้คำว่าไอ้หนูเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรพูดและเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีการคำเรียกว่าถอนคำพูดออกไปนะครับถอนคำพูดออกไปแต่คำว่าถอนคำพูดอย่าลืมนะครับว่าก่อนที่คนเราจะพูดเนี่ยนะครับมีสติปัญญาและก็ต้องรู้ว่าสภานั้นนะเป็นสภาผู้ทรงเกียรติเวลาที่จะพูดอะไรออกมามันต้องคิดก่อนหรือเปล่าในการกระทำอะไรออกมาต้องคิดลึกก่อนหรือเปล่าที่จะพูดไม่ใช่วันนี้นึกอยากจะพูดก็พูดแล้วถึงเวลาก็บอกว่าถอนคำพูดแบบนั้นเลยครับแบบนั้นเลยครับเตือนเดือดยกสองนะครับเพื่อไทยก้าวไกลประท้วงวุ่นบอกไอ้หนูนั่งลงนะครับหมออ๋องแจงบุกทำเนียบ ปฏิพัฒน์แจงยิบไม่ได้บุกทำเนียบยันประสานทุกขั้นตอนจนรู้ชื่อตำแหน่งคนมารับแต่กลับไม่เป็นไปตามนั้นครูมานิตถามใครใช้ให้ไปสสก้าวไกลประท้วงวุ่นครูมานิตถึงกับขั้น เตือนดั้งเถอะไอ้หนูทำให้โรมลุกขึ้นโวยวายไม่ให้เกียรติกันถามว่าวันนี้นะถามใครใช้ให้ไปประชาชนใช้ให้ไปครับเพราะประชาชนอยากรู้ครับและต้องบอกก่อนว่าเพราะนะครับหมออ๋องนะครับไปถึงได้ทำให้ประชาชนรู้ว่ามีการดองกฎหมายนะครับ เมื่อเวลานะครับ 15:53 น.ของวันที่ 6 มีนาคม 2567 ที่รัฐสภาเนี่ยได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรระหว่างการพิจารณาร่างพรบคุ้มครองแรงงานนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่ 1ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมได้มีการชี้แจงพร้อมเอกสารประกอบ กรณีนะครับนายชัยวัฒน์ตินรัตน์นะครับสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยตำหนิการทำงานการทำหน้าตำหนิการทำหน้าที่ของรองประธานสภาบุกไปทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมาเพื่อทวงถามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินว่าไม่ได้ไปบุกรุกนะครับตนทำเรื่องขอเข้าพบโดยมีหนังสือฉบับแรกที่ตนขออนุญาตตามรายละเอียดพรบการเงินเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมเพราะตนอยากทราบว่านะครับเริ่มต้นปีใหม่สภาจะพิจารณากฎหมายกี่ฉบับเป็นร่างรัฐบาลกี่ฉบับร่างการเงินกี่ฉบับ ไม่เป็นการเงินกี่ฉบับโดยการสอบถามสถานะของกฎหมายทั้งหมดเพราะรอหน่วยงานในการให้ความเห็นตนไม่ทราบรายละเอียดว่าหน่วยงานไหนให้แล้วนะครับหน่วยงานไหนยังไม่ให้จึงได้สอบถามไปทั้งหมด35ร่างนายปฏิพัฒน์กล่าวต่อว่าเมื่อวันที่ 26 มีนาคมก็มี เมื่อวันที่26 มกราคมก็มีหนังสือจากเลขาธิการนายกตอบกว้างๆว่ากำลังรอความเห็นจากหน่วยงานอยู่และวันที่ 31 มกราคมทางเลขาธิการสภาจึงทำหนังสือไปอีกรอบเพื่อสอบถามในรายละเอียดว่าตกลงแล้วคำว่ารอความเห็นของหน่วยงานนั้นเป็นไปตามที่ตนต้องการรายละเอียดหรือไม่ ถัดมาในวันที่ 7 นะครับกุมภาพันธ์ตนทำหนังสือขอเข้าไปดู ขั้นตอนเพราะนะครับตนคิดว่าสำนักเลขาทั้งสองสำนักมีโอกาสต้องประสานงานกันจึงอยากจะทราบว่าขบวนการรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานนั้นเป็นอย่างไรแล้วเราก็มีตัวชี้วัดมีกรอบเวลาให้กับนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับอย่างไรบ้างแล้วมีหนังสือตอบกลับมาเมื่อวันที่ 14 นะครับกุมภาพันธ์ซึ่งยังไม่ได้มีรายละเอียดอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับให้เพียงแต่กรอบกว้างๆว่ากฎหมายการเงินพิจารณาอย่างไรบ้างซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่ตนถามเพราะคำตอบที่ตนถามคือค้างอยู่ที่หน่วยงานใดจำนวนเท่าไหร่และมีกรอบระยะเวลาในการติดตามอย่างไรบ้างนายปฏิพัฒน์กล่าวต่ออีกว่าเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ตนก็ทำหนังสืออีกรอบว่าตนนะครับจำเป็นจะต้องเข้าพบเลขาธิการนายกเพื่อจัดการปัญหาเรื่องนี้ให้โปร่งใสให้ได้นะครับและเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ก็มีหนังสือส่งกลับมานะครับ ใจความคือไม่ต้องไปเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงเองตนคิดว่าเรื่องนี้จำเป็นจะต้องปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกเพราะร่างกฎหมายที่เกี่ยวกับการเงินทั้งหมดเนี่ยเป็นกฎหมายของพรรคมีทั้งพรรคก้าวไกลเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์และประชาชาติตนจึงตัดสินใจเดินทางไปทำเนียบตอนไปถึงนะครับผมให้เลขากับตำรวจประสานงานไปก่อนในช่วงเช้าแต่ผมก็มาตามคำยืนยันปรากฏว่ามีการตอบแชทไลน์นะครับตำรวจรับทราบและว่ามีใครมาต้อนรับผมชื่ออะไรบ้างตำแหน่งอะไรบ้างแต่เมื่อผมไปถึงก็ไม่ได้รับการปฏิบัติแบบที่ประสานไว้ภาพอาจจะดูทุรักทุเรแต่ผมยืนยันว่าเป็นการเข้าพบโดยขบวนการที่ถูกต้องและประสานงานล่วงหน้าไม่ได้บุกนะครับไม่ได้เข้าไปก้าวร่วงหรือก้าวล้ำการตัดสินใจของนายกนี่คือข้อเท็จจริงนายปฏิพัฒน์กล่าว จากนั้นนะครับนายคูมานิตสังพุ่มสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยลุกขึ้นอภิปรายว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยก้าวล่วงท่านเลยไม่ว่าเรื่องจะเชียร์เบียร์หมูกระทะหรือการไปสิงคโปร์แต่การไปทำเนียบนะครับของท่านเป็นตามข้อบังคับข้อไหนเพราะหน้าที่ของประธานข้อบังคับหมวดที่2นะครับ ข้อที่ 9 ระบุชัดเจนและฐานันดรท่านเป็นถึงรองประธานสภาคนที่ 1 และเป็นสสนะครับตามข้อที่ 10 มีหน้าที่ช่วยประธานสภาหรือปฏิบัติหน้าที่นะครับที่ประธานสภามอบหมายซึ่งถามว่าประธานสภามอบหมายท่านหรือไม่และเป็นประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยที่ฝ่ายนิติบัญญัติมีรถนำเปิดไฟนะครับไปบนถนนเพื่อไปทำเนียบซึ่งตนอยากทราบนะครับเจตนานะครับของท่านนายคูมนิตจะกล่าวว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 133 นะครับซึ่งเกี่ยวกับกฎหมายการเงินการคลังนั้นเอาจริงๆต่อให้ไม่ใช่กฎหมายการเงินการคลังผู้ที่บังคับใช้คือครม.นะครับผู้ที่รับผิดชอบเสนอกฎหมายและ รับสนองพระราชโองการนะครับเพื่อประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษาก็คือนายกรัฐมนตรีทั้งนี้นะครับกฎหมายบางฉบับอย่างเช่นเรื่องการเงินนอกงบประมาณของพรรคก้าวไกลก็ให้ดูเรื่องงบประมาณซึ่งเกี่ยวข้องกับ20กระทรวงผมก็เห็นด้วยแต่จะให้ออกเป็นพรบทันทีทันใดนั้นคงเป็นไปไม่ได้ทั้งนี้นายปฏิพัฒน์ได้เบรกนายคูมานิตว่าอภิปรายพอสมควรแล้วทำให้คูมานิตกล่าวว่ายังพูดไม่จบขอให้ตนได้พูดเพราะตนไม่ได้เกเรกับประธานทำให้สสพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงซึ่งนายปฏิพัฒน์กล่าวตอบว่าอย่าประท้วงเลยนายคูมานิตกล่าวต่อทันทีว่าอย่าประท้วงเลยไม่มีประโยชน์หรอกน้องเอาความจริงมาพูดกันนั่งเถอะไอ้หนูนะครับเหมือนกับว่าวันนี้เป็นการดูถูกกันนะครับก็ต้องบอกก่อนว่านะครับ ใช้ชื่อว่านายคูมานิตเนี่ยนะครับแต่รู้สึกว่านะครับสมองเนี่ยจะไม่มีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะจากนั้นนายคูมานิตอภิปรายต่อทำให้สสของพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงประธานขอให้ควบคุมการอภิปรายเพราะยังมีสมาชิกรออภิปรายร่างพรบคุ้มครองแรงงานอีกจำนวนมากนายชุติพงศ์พิภพพินยูสสและระยองของพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงประธานขอให้ควบคุมการประชุมและตอนนี้มีสมาชิกอีกหลายคนรออภิปรายอยู่ และนายคูมานิตก็พูดไปพอสมควรแล้วหลังพาดพิงตนคงไม่อะไรแต่จริงๆเมื่อสักครู่คูมานิตได้พาดพิงหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยแล้วขึ้นไอ้เลยนะครับจึงอยากให้ถอนเพราะไม่สมควร นายปฏิพัฒน์กล่าวว่านะครับตนขอชี้แจงเลยเพราะใช้เวลามาพอสมควรเรื่องแรกนะครับไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรองประธานสภาหรือไม่ขณะที่นายปฏิพัฒน์กำลังจะชี้แจงต่อนายวรวัฒน์เอื้อพินโยสสจังหวัดแพร่พรรคเพื่อไทยได้ขึ้นประท้วงว่าตนมีข้อสังเกตในเรื่องที่นายปฏิพัฒน์ไปนะครับตามเรื่องนะครับกฎหมายการเงินนะครับต้องเรียนว่าฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารเราแยกกันทำหน้าที่และเราเคารพการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารเราไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของฝ่ายบริหารท่านตัดสินใจอย่างไรเป็นเรื่องของท่านแต่อะไรที่กำหนดเป็นหน้าที่ของนายกเราอย่าไปยุ่งตนก็เคยเป็นฝ่ายบริหารแต่ไม่เคยทำอย่างนี้นะครับตนไปถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกฎหมายอะไรขอให้เป็นหน้าที่ของนายกเราเสนอกฎหมายไปก็จริงแต่ขอให้นายกเป็นผู้ตัดสินใจขอให้ท่านหยุดอยู่แค่นี้โดยนายสหวัฒน์คุ้มคงนะครับสสชลบุรีของพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงขอให้เข้าสู่การอภิปรายร่างพรบงบประมาณแรงงานทำให้นายปฏิพัฒน์กล่าวว่าเมื่อเช้าตนถูกไล่ให้ไปลาออกเลยเรื่องนี้สำคัญฉะนั้นตนขอชี้แจงในเวลานี้นะครับแจงไม่นานแน่นอน นายณัฐวุฒิบัวปทุมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลประท้วงว่าเมื่อช่วงเช้าท่านประธานในที่ประชุมได้วินิจฉัยว่าขอให้พูดอย่างจำกัดและนายคูมานิตก็สงวนไว้ว่าจะพูดหากนายปฏิพัฒน์ขึ้นซึ่งตนไม่ได้ติดใจแต่ตอนนี้นายปฏิพัฒน์ขึ้นมาแล้วหากจะอนุญาตก็ขอให้อนุญาตเฉพาะคนที่ขอไว้เมื่อช่วงเช้าซึ่งนายปฏิพัฒน์พอได้แล้วและช่วงเช้าที่ผ่านมานายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาเปิดให้ลงชื่อนะครับปิดให้ลงชื่อตอน 13 นาฬิกาแล้วนายวรวัฒน์มาลงชื่อตอนไหนนะครับจึงขอให้นายปฏิพัฒน์วินิจฉัยได้แล้วและขออย่าให้ใครมาบอกว่าอยู่มานานคนอื่นนะครับอยู่ใหม่ไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้มันไม่ถูกต้อง ด้านนายรังสิมันต์โรมนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลลุกขึ้นประท้วงว่านายคูมานิตพูดถึงสสหลายสมัยแต่ใช้คำว่าไอ้หนูกับเพื่อนสสในที่ประชุมแห่งนี้ได้อย่างไรตนรู้จักกับนายคูมานิตมานานแต่การใช้คำว่าไอ้หนูแบบนี้เป็นการไม่เคารพกันสส1สมัย5สมัย10สมัยก็เท่ากันนายคูมานิตจะใช้คำพูดหยาบคายเพื่อด้อยค่าเรื่องของคุณวุฒิเช่นนี้ไม่ได้จึงเป็นเรื่องที่ประธานต้องวินิจฉัยและให้คูมานิตถอนคำพูดทำให้นายปฏิพัฒน์วิจัยว่าเรื่องนี้ตนเข้าใจเพราะในช่วงเช้า ตนเนี่ยนะครับมาฟังไม่ได้มาฟังด้วยตนเองจึงขอฟังจากครูมานิตและการที่นายนะครับวรวัฒน์นะครับให้ชัดเจนอีกครั้งนะครับ ส่วนเรื่องการใช้คำพูดที่ไม่สุภาพคำว่าไอ้หนูนั้นขอให้ครูมานิตถอนคำพูดด้วยซึ่งครูมานิตก็ยินดีถอนและกล่าวว่าต้องกราบขออภัยนายรังสิมันและคณะด้วยนายปฏิพัฒน์ชี้แจงอีกครั้งย้ำว่าไม่ได้บุกทำเนียบและไม่ได้กดดันให้นายกเซ็นหรือไม่เซ็นแต่เป็นการติดตามความคืบหน้าของหน่วยงานที่ผ่านมาเพื่อความโปร่งใสในการตากฎหมายส่วนที่ถามว่าตนได้รับมอบหมายจากนายวันมูฮัมหมัดหรือไม่นั้นประธานสภามอบหมายให้ตนดูแลกิจการของสภาในเรื่องของการตาและการบรรจุกฎหมายฉะนั้นตนทำตามข้อบังคับข้อที่ 9 วงเล็บ 2 กำกับดูแลงานของสภาท่านอาจจะไม่เห็นด้วยนะครับกับตนแต่ขอยืนยันว่าตนทำตามข้อบังคับและเจตนาที่จะให้กฎหมายของทุกคนได้พิจารณาเท่าเทียมกันจากนั้นเข้าสู่การพิจารณาร่างพรบคุ้มครองแรงงานตามเดิมต่อไปนี่แหละครับก็คือสิ่งที่นะครับหมออ๋องนะครับรองประธานสภาคนที่1เนี่ยทำเนี่ยมันทำให้เปิดขยะที่อยู่ใต้พรมทำให้การซุกอะไรที่อยู่ใต้พรมแน่นอนครับว่านะครับนักการเมืองเก่าๆนักการเมืองแบบหัวโบราณทำงานแบบเช้าชามเย็นชามย่อมไม่ชอบเพราะมันทำให้ประชาชนหูตาสว่างทำให้ประชาชนได้รู้ว่าสิ่งที่สสพวกนี้ทำเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติหรือเปล่าเกิดประโยชน์ต่อประชาชนหรือเปล่าทำเพื่อประเทศชาติหรือเปล่าทำเพื่อสังคมทำเพื่อประชาชนหรือเปล่าสิ่งนี้นะครับมันทำให้ประชาชนได้เห็นซึ่งแน่นอนครับย่อมไม่พอใจเป็นธรรมดาเพราะว่าคนทำงานนะครับย่อมนะครับมีประชาชนเห็นแต่คนที่ไม่ได้ทำงานก็ทำให้ประชาชนเห็นแน่นอนครับคนทำงานคนไม่ทำงานย่อมไม่พอใจคนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับเพราะตัวเองไม่ได้ทำงานพอเห็นคนอื่นทำงานเลยไม่พอใจเลยหงุดหงิดโวยวายนะครับเลยได้พูดอะไรที่โดยไม่ใช้หัวคิดออกมามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ